ยินดีต้อนรับสู่ EngineAura วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ BYD Tang 2026 รถ SUV ไฟฟ้าสุดล้ำจากค่าย BYD ที่กำลังสร้างความฮือฮาในตลาดโลกและกลายเป็นสัญลักษณ์ใหม่ของความหรูหราผสมผสานกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ รถรุ่นนี้ไม่ได้มาเพียงเพื่อเป็นพาหนะ แต่ถูกออกแบบมาให้เป็นประสบการณ์การเดินทางที่สมบูรณ์แบบทั้งด้านความสะดวกสบาย ความปลอดภัยและพลังงานสะอาด ดีไซน์ภายนอกของ BYD Tang 2026 มาในสไตล์ที่เรียกว่า Futuristic Minimalism เส้นสายของตัวถังถูกออกแบบให้เรียบง่ายแต่ทรงพลัง เน้นความโฉบเฉี่ยวและลู่ลมที่ให้ความรู้สึกหรูหราทันสมัย ไฟหน้าเป็นแบบเลเซอร์ ultra slim ที่ส่องสว่างได้ไกลและคมชัด ตัวรถมาพร้อมกับโลโก้ BYD แบบเรืองแสงที่ให้ความโดดเด่นยามค่ำคืน ด้านท้ายติดตั้งไฟท้ายแบบ light bar เต็มแนวให้ความรู้สึกเป็นเอกลักษณ์เมื่อมองจากระยะไกล ล้ออัลลอยขนาด 22 นิ้วแบบใหม่ช่วยเพิ่มบุคลิกสปอร์ตและความมั่นใจในการขับขี่ เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือบรรยากาศความหรูหราและกว้างขวาง เบาะนั่งถูกหุ้มด้วยหนังแท้คุณภาพสูงที่ผสมผสานกับวัสดุตกแต่งแบบคาร์บอนไฟเบอร์ แผงคอนโซลกลางติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ 15.6 นิ้วที่สามารถหมุนได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน รองรับการเชื่อมต่อเต็มรูปแบบกับสมาร์ทโฟนและระบบสั่งการด้วยเสียง นอกจากนี้ยังมีจอแสดงผลดิจิทัลขนาดใหญ่สำหรับผู้ขับขี่ที่สามารถปรับแต่งการแสดงผลได้ตามต้องการ ระบบไฟส่องสว่างภายในแบบ Ambient Light สามารถเลือกสีได้หลายเฉดเพื่อสร้างบรรยากาศที่แตกต่างในแต่ละการเดินทาง BYD Tang 2026 ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีด้านความปลอดภัยขั้นสูง ระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะ ADAS เวอร์ชันล่าสุดช่วยเตือนและป้องกันการชนรอบทิศทาง กล้อง 360 องศาที่ให้ภาพคมชัดพร้อมระบบจอดอัตโนมัติที่ทำให้การขับในเมืองสะดวกสบายยิ่งขึ้น ระบบกันสะเทือนถูกพัฒนาใหม่ให้เหมาะสมกับทุกสภาพถนน ทั้งในเมืองและนอกเมืองมอบความนุ่มนวลแต่ยังคงความมั่นคงในทุกย่านความเร็ว ด้านสมรรถนะ BYD Tang 2026 ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ ให้กำลังรวมกว่า 500 แรงม้าสามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียงไม่ถึง 5 วินาทีแบตเตอรี่ Blade Battery รุ่นใหม่ล่าสุดให้ระยะทางวิ่งมากกว่า 700 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง และรองรับการชาร์จเร็วที่สามารถชาร์จจาก 30% ถึง 80% ได้ภายในเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ซึ่งถือเป็นหนึ่งในจุดเด่นที่เหนือกว่าคู่แข่งหลายราย สิ่งที่ทำให้Tang 2026 แตกต่างจาก SUV ไฟฟ้าคันอื่น คือการผสมผสานความหรูหรากับความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ตัวรถถูกออกแบบมาให้มีค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานอากาศต่ำเพื่อลดการใช้พลังงาน วัสดุที่ใช้ในการผลิตหลายส่วนมาจากการรีไซเคิลเพื่อช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม และยังรองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์ OTA ทำให้รถสามารถพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆได้ตลอดเวลาแม้หลังจากที่คุณซื้อไปแล้ว ในส่วนขององค์การโดยสาร BYD Tang 2026 มีให้เลือกทั้งแบบ 5 ที่นั่งและ 7 ที่นั่งเหมาะสำหรับทั้งครอบครัวและผู้ที่ต้องการพื้นที่กว้างขวาง ระบบปรับอากาศอัจฉริยะสามารถควบคุมแยกได้หลายโซน พร้อมตัวกรองอากาศคุณภาพสูงที่ช่วยกรองฝุ่นละอองและมลพิษ เหมาะสำหรับสภาพอากาศในเมืองใหญ่ จึงไม่ใช่แค่การเดินทางแต่ยังเป็นการสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายทุกครั้งที่คุณขึ้นรถ ด้านราคา BYD Tang 2026 คาดว่าจะเปิดตัวด้วยราคาที่แข่งขันได้ โดยตั้งเป้าอยู่ในช่วงที่สามารถเข้าถึงได้สำหรับกลุ่มลูกค้าที่มองหาความหรูหราและเทคโนโลยีขั้นสูงในราคาที่คุ้มค่า แม้ว่ายังไม่ได้มีการประกาศราคาที่แน่นอน แต่จากแนวโน้มของรุ่นก่อนหน้าคาดว่าราคาจะอยู่ในช่วงประมาณ 1.9 ล้านถึง 2.5 ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชันที่เลือก ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเมื่อเทียบกับคู่แข่งระดับพรีเมียมในตลาด เมื่อมองโดยรวม BYD Tang 2026 ไม่ใช่เพียง SUV ไฟฟ้าที่ตอบโจทย์การใช้งานประจำวัน แต่ยังสะท้อนถึงวิสัยทัศน์ของอนาคตการเดินทางที่ยั่งยืน มันถูกออกแบบมาเพื่อคนที่ต้องการทั้งพลัง ความหรูหราและความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในเวลาเดียวกัน และนี่คือเหตุผลว่าทำไม Tang 2026 ถึงถูกจับตามองว่าจะเป็นหนึ่งใน